ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมาชมวิธี เปลี่ยนถ่านนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งนะครับแบตเตอรี่นาฬิกา ตัวนี้จะเป็นรุ่นเป็นนาฬิกา Casio BABY-G นะครับ รุ่นก็จะเป็นรุ่น BGA 190 KT นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาดูข้างในกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ยากนะครับอันดับแรกคือควรจะเอาถอดสายออกก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเราทำงานถนัดนะครับ ควรจะถอดสายนะครับ ถอดก่อนถอดเราก็จะดูก่อนว่าอะไรอยู่ตรงไหนมาตรงไหนครับ น็อตก็จะเป็นแบบ น็อตแต่ละจุดแต่ละที่ก็จะมีที่ อยู่ที่ตำแหน่งที่ใส่นะครับ เพราะว่าเราจะใส่ผิดที่ไม่ได้เลยนะครับ การทำงานของนาฬิกาก็จะผิดเพี้ยนนะครับ นี่ก็รุ่นนี้ก็จะถอดนี่ฮะ มียางแผ่นปิดชั้นหนึ่งนะ พอเราเวลาเราจะถอดเราก็ค่อยถอดนะครับเพราะเรางัดขึ้นมามันจะเด้งสปริงมันจะเด้งหายนะครับนี่ฮะอย่างนี้ครับ เรายังจะให้ระวังก็คือนิ้วมือกดไว้ด้านหนึ่ง เวลาเรายกอะไรกดเอามือต้องเอานิ้วมือกดไว้นะครับเพราะสปริงขาจะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่านรุ่นนี้จะใช้ถ่าน2ก้อนนะครับเพื่อน วิธีแกะก็คือ ตรงร่องตรงกลางนี่ครับก็จะมีตำแหน่งให้เรางัด ใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แกะเกี่ยลงไปแล้วก็แค่นี้ครับสะกิดขึ้นนิดนึงก็หยุดหลุดขึ้นมาแล้วครับ ที่สำคัญมือนี้อย่าปล่อยนะครับ มือนี้ต้องกดเอาไว้นะครับจะให้เด้งขึ้นมา ก็ค่อยๆเอาถ่านเก่าออกมานะครับ นี่แล้วครับถ่านก็จะใช้เบอร์ 726นะครับ ถ่านเป็นถ่านญี่ปุ่นนะครับ726อันนี้น่าจะทิ้งไว้นานนะครับ ควรจะเช็ดทำความสะอาดใต้ขั้วถ่าน ด้วยนะครับ ถ้าเวลาแกะออกมาถ้าเป็นถ่านถ้าเป็นนาฬิกาที่ทิ้งถ่านนานก็จะเป็นมีคราบ เยอะนะครับ เราก็ต้องพยายามเช็ดนะครับ เราเช็ดใต้ถ่านสะอาดแล้วก็จะใส่ถ่านใหม่นะครับ แย่เข้าไปนะฮะ สวมเข้าไป แย่เข้าไปในช่องเลยนะครับ เนี่ยมือก็จะบังนิดนึงครับเพราะว่าผมต้องกดมือซ้ายต้องกดเครื่องไว้นะครับอย่าปล่อยมือนะครับถ้าปล่อยมือ เดี๋ยวจะหลุดเครื่องมันจะเด้งขึ้นมา ฮะเราก็ต้องกดจัดระเบียบใหม่นะครับตำแหน่งปุ่มตำแหน่งกดพวกนี้จะผิดที่ ว่าส่วนใหญ่อะถ้าเปลี่ยนเองแล้วเวลาใส่ไปแล้วปิดเรียบร้อย ตั้งไม่ได้หรืออะไรไม่ได้นี่คือสาเหตุที่ตั้งไม่ได้ก็คือตำแหน่งของปุ่มกดเคลื่อนที่นะครับแล้วมันไม่ตรงเราต้องมาจัดระเบียบใหม่นะครับ นี่คือข้อควรระวังมากๆครับ ครับเมื่อเราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องกดปุ่ม reset นะครับ มีปุ่ม AC นะครับเขาเรียกปุ่ม AC เราต้องจิ้ม reset นะครับ เพื่อจะให้ เครื่องทำงานนะครับก็จะมี ตัวอักษร AC แล้วก็มีลูกศรชี้ไปตรงที่ปุ่มนะครับแล้วก็จะใช้ปากคีบจิ้มไปอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะสัมผัสด้านบนครับอีกด้านหนึ่งก็แหย่เข้าไปในรูนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ว่า อย่างนั้นดูนิดนึงว่าเครื่องทำงานยังเครื่องทำงานได้แล้วนะครับแล้วก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดแผ่นพลาสติกให้ตรงรูนะครับตำแหน่งการปิดแล้วเราแผ่นที่ใส่ฝาหลังนี่ก็เรา ก็จะต้องใส่ให้ตรงด้านนะครับด้าน12นาฬิกาด้านไหนด้าน6นาฬิกาด้านไหนนะครับ สังเกตได้จากตัวอักษรตัวฮะนี่ฮะ จะต้องตรงด้านกันนะครับเพื่อลำโพงจะได้ตรงตำแหน่ง เวลาเราปิดผิดด้านนะลำโพงจะไม่ดังนะครับสังเกตง่ายๆเลย ปุ่มเสียงจะไม่ทำงานนะครับถ้าเรา ใส่ฝาไม่ตรงด้านนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะทำงานแล้วนะครับ เราก็ประกอบสายกลับคืน วิธีใส่ก็ประมาณนี้ครับใส่ตัว หูสปริงตัวล่างเข้าไปก่อนแล้วกดแล้วก็จับไว้กดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ ไขควงแบนนะครับหรือปักคีบปากหรืออะไร แบนๆนะครับกดลงไปแล้วก็ดันนะครับ ตอนนี้ก็จะ เข้าตำแหน่ง รูนะครับ แล้วก็พยายามขยับดูนะครับให้เข้าร่องนะครับ ถ้าไม่เข้าร่องมันจะหลุดนะครับ ถ้าแน่นแล้วก็จะดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับเนี่ยวิธีใส่สายกลับคืนนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ